ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go ว้าวคุณผู้ชมครับผมสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆด้วยวันศุกร์แล้วนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนะครับผม ผมก็ได้ทำการแปลงร่างนะครับ กลายเป็นตัวผู้หญิงไม่ใช่นะไอ้หนูคือผมมาไปยืมรหัสน้องเข้ามานะครับผมชื่อปังคุงนะคุณผู้ชมในดิสผมเองนะครับก็คือวันนี้เนี่ยน้องเขาส่งรหัสมานะครับน้องเขามีดาบ Riptide Slayer ป่ะคุณผู้ชมผมอ่านผิดอ่านถูกขอโทษด้วยนะมันคือดาบใหม่ของเจ้าทะเลตัวใหม่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมเหมือนจะมี buff อะไรด้วยนะคุณผู้ชมครับมันคือ buff อะไรอ่ะเนี่ยครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูนะครับผมติดสถานะอะไรเนี่ยเออทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นโอ้ยคือโหดอะตึงอะคุณผู้ชมอันเนี้ย อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะทำการมาใช้ผลพระไปด้วยนะครับผมเป็นผลพระตื่นเนาะแล้วก็ดาบเจ้าตัวนี้นะครับผมที่ทำการไปสู้กับเจ้าทะเลในวันนี้เว้ยเออแล้วเราจะมารีวิวดาบด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ครบหนึ่งร้อยไลค์ขึ้นไปเอาจริงๆอะผมอยากขอเยอะกว่านั้นนะถ้าเกิดว่าได้ก็ดีเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้หนูนี่แม่งมาสะกิดอ่ะกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมโอเคครับผมใครพร้อมแล้วก็ let's go เลยครับคุณผู้ชมครับผมไปดูกันเลยร้านมารุช็อปร้านเติม Robux ราคาถูกและกด game pass และยังมีบริการขาย ไอ ดี Anime Vanguards ราคาโคตรถูกโคตรโหดมีของพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนผมแนะนำเลยนะครับผมมารุช็อปมาครับผมโอกาส drop นะครับผมของดาบนี้เนี่ยมันก็จะมาจากเจ้าทะเลตัวที่มันใหญ่ๆอ่ะคุณผู้ชมมันคือตัวใหม่นั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมฆ่าก่อน อ่ะ เอ็ม วัน ก็ประมาณนี้นะเป็นการเหมือนกับว่าตีตีตีเฉยๆอะฟันไปฟันมานะครับนี่ โอ้ยโอเคนี่นะครับ เอ็ม วัน ก็ประมาณนี้เลย ส่วน skill นะครับผมระเบิดวาลีนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ระเบิดไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเหมือนหาเรื่องว่ะ ไม่น่าหาเรื่องนะโอเค มาเปิดกล่องสักทีหนึ่งอ่ะโอเคเปิดก่อนนะครับอุ้ยสีแดงด้วย ไม่น่าได้เลยมั้ง skill Z นะครับผม ว้าว เป็นเหมือนการเสกน้ำนะครับผมระเบิดวาลีนะเดี๋ยวผมลองกับมอนก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ฟึบเนี่ย ว้าว damage ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ stat ก็ถือว่าเป็นดาบเนาะ นิดเดียวนะครับผมไม่ได้ตันด้วยดาบไม่ได้ตันนะครับ ครับดาบพอประมาณนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่สองกันครับ เฮ้ย เมื่อกี้เหรอ ฮะ เมื่อกี้คือ skill เหรอ ใช่เหรอแป๊บหนึ่งนะคุณดูขออีกทีหนึ่ง ผมมองไม่ทันนะครับ อ่ะ ว้าว อย่างเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวผมลองกดค้างดิ เผื่อมีอะไรนะครับ อ๋อไม่น่ามีอะไร โอเค ขึ้นยักษ์วาลีอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ อุ้ย มันเท่นะคุณผู้ชม แต่ผมว่าแบบ เออ มันก็เจ๋งดีอะ ผมไม่เคยเห็นเลยอะนะ ลองอีกที มันจะเป็นเหมือนกับการ slash ออกไปนะคุณผู้ชม slash แบบโหดเหี้ยมนะครับผม แบบไม่ธรรมดานะนี่ ฝั่งตรงข้ามมันก็จะติดสถานะไปด้วยนะ ปึ๊บ อ๋อ มันจะมี passive ด้วย ไม่ใช่ดิ มันคือแบบว่า เหมือนถ้าเราฟันกันคนดูดูนะ เห็นไหม ผมฟันไกลๆแล้วมันจะดูดเข้าไป เนี่ย เออเว้ย แบบเหมือนกับว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆมันจะพุ่งไปครับ เนี่ย ผมกดคลิกนะ นี่ผมคลิกนะ เดินแบบไกลๆนะ อ่ะ เห็นปะ เอ้ย อย่างเจ๋งอะดูดิ เนี่ย อย่างเจ๋ง กูจะตายแป๊บหนึ่ง ผมจะตายนะครับ โอ้ เท่ดีนะสำหรับผลนี้ เอ้ยไม่ใช่ ดาบนี้นะคุณผู้ชม เจ๋งเจ๋ง นี่ไงผมตายเลย ก็คือมันจะมี เอ็ม วัน นะครับผม ที่มี passive มาก็คือพุ่งไปเนาะ แล้วก็มี slash นะครับผม แล้วก็เสกน้ำออกมาระเบิดนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำการเอาเจ้าเนี่ยนะครับผมไปตีกับเจ้าทะเลนะครับ อีก สิบสี่ นาทีมันจะเกิด งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ อ่า เจ้าเกิดเลยละกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวไหน โอเค ไปไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับ ก็คือตอนนี้เจ้าทะเลเกิดแล้วเรียบร้อย โอ้โห มีแต่คนเชิญเข้าปาร์ตี้เลยครับ ไป เดี๋ยวเรารับ add ก่อน วันนี้อ้นมาคนเดียวด้วยนะ คิดถึงลูเปอร์ คิดถึงเกเรทุกคนนะครับ หรือว่าคิดถึงน้องๆทุกคนเหมือนกันนะ โอเค วันพรุ่งนี้ก็วันเสาร์อะไรหนู <laughs> ก็ชิลแล้วเนาะ วันเสาร์ อุ้ย เกิดข้างหลังนู่น มีคนเจอเร็วมากเลยอ่ะ มันโปรปะวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ปะใช่ปะเฮ้ย คุณผู้ชมมังกรเว้ย โอ้โห ทำไมคลิปผมไม่เคยเจอวะ โอ้ไม่ใช่ อันนั้นคือเพื่อน โอ้โห เป็นปู เวนเอ้ย ตกใจนึกว่าปูเอ้ย นึกว่านั่น โอ้โห งอมเลย โอ้โห งอมอย่างเงี้ย โดนอย่างงี้ไอ้งอมเลยครับผม ว้าวว้าวว้าวใจเย็นๆ มาเดี๋ยวผมจะใช้ดาบใหม่นะผมฆ่าเจ้าปูตัวนี้นะฮะ แล้วก็เจ้าปูตัวนี้ก็มีของนะผมคุณผู้ชม เจ้าปูตัวนี้มีนะ โอ้ย เปิดฮาคิก่อน ว้าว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 ใจเย็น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  นี่ไง มาโดนดาบเจ้าใหม่อ่ะ ตีตีครับผม เอ็ม วัน เอ็ม วัน รัวๆ skill นัวเหลือเกิน โอ้ ให้ผมใช้ skill ไม่ได้วะ โอเคได้อยู่ โอเคครับ damage ขึ้นอยู่ damage ขึ้นอยู่ ตายมือ โอ้โห นัวเกิน นัวเกินว่ะคนดู ดูดิคือดาบผมโกงมากอ่ะผมกดทีมันก็พุ่งไปคนดูดูดิ เดี๋ยวดูนะผมจะตีนะแล้วมันจะพุ่งไปเนี่ยดูดิโกงมากเลยเว้ย แต่ว่ามันก็ประชิดเกินไปก็มีสิทธิ์จะตายนะคนดูอุ้ย โอ้ยหนีก่อนมันจะเอาผมเว้ยอย่า เฮ้ยปูจะฆ่าผม โอ้ มา ปูจะฆ่าผม นี่ผมใช้ดาบใหม่ตีเลยแบบนิ่มๆนะผม คุณผู้ชม โอเค โอเค ตีปูตีปูปูอยู่ไหนนี่ผมดูแต่ damage นะ ถ้า damage ขึ้นก็แปลว่าเออตีโดนนะครับนี่ damage ขึ้นอยู่หกหมื่นละ ไม่ทันใจว่ะขอดิ ขอดิ ขอดิไม่ทันใจขอดิ มา ไม่ทันใจละ เต็มระบบละกระโดดกระโดดจ้ำหัว นี่ไง ไม่ไหวละ ขอใช้ skill ธรรมดาเลยแล้วกันนะครับคนดู อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่นู่น โอเค ใช้ดาบต่อใช้ดาบต่อโอ้โหดูดิ แล้วคนลุมแบบทั้งเซิร์ฟอะคนดู หลายๆคนนะครับลุมแต่เจ้าทะเลตัวนี้ เจ้าปูตัวนี้เดี๋ยวเราจะหาเจ้าทะเลเรื่อยๆนะผมจนกว่าเราอ่ะผมจะตีสักสองสามตัวแล้วกันนะครับผม ในคลิปเนี้ยโว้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 โอ้ยตาย โอ้โหซีมองเท่งเลยคุณผู้ชม ปะโถผมน่าจะไปไม่ทันแล้วนะ น่าจะไปไม่ทันละมั้งนะครับคนดู น่าจะซีมองเท่งก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเรารอนะครับผม เออ ซีมองเท่งอย่างวะ เผื่อได้ของนะเผื่อได้ของเผื่อได้ของปูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นคืออะไรอ่ะ นี่ไงโอ้เกลือ นะครับไม่ได้นะคุณผู้ชม ปะโถเว้ย โอเคครับผมป้าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน เซิร์ฟกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจ้ามันจะ นานนะครับคนดูเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาตัวที่สองครับผมเริ่มละรอยังนานนะครับผมบอกเลยนานจริง สามสิบนาทีนะครับผมก็สุ่มเซิร์ฟไปมาแหละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราก็ว่ายน้ำรอเจ้าอ้วนมาหลายๆตัวนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการไปสู้กับเจ้าทะเลนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเนาะว่าเซิร์ฟนี้ผมจะเจอไอ้เจ้าตัวไหนนะครับสี่ตัวนั้นน่ะคุณผู้ชมโอเคกระโดดไปโอ้โหกระโดด ช้าเลยปุ๊บช้าเลยโอเค อีกสิบเก้า แปด เจ็ด หกห้าสี่สามมังกรน้อยจะมาแล้ว โอเคเรียบร้อยครับเกิดแล้วจึ๊บเรียบร้อย ไหนจ๊ะอยู่ตรงไหนจ๊ะผมว่ามันน่าจะเกิดแถวๆนี้นะ เนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ย ใช่ปะ เดานะเดานะ เดานะ มันจะชอบเกิดแถวๆนี้ไว้คนดู ใช่เหรอวะ ทะเลยังไม่สีดำเลย แปลว่ายังไม่เจอนะครับ โอเคครับเจอแล้วคนดู จริงๆมันเกิดตรงนี้โอ้โห น่าจะตีกันเต็มละคุณผู้ชมเลือดได้ครึ่งหลอดนะ ขอเหอะเจอตัวดีๆนะ หรือว่าปลาหมึกวะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยชื่อมังกร ใช่ปะเฮ้ยคนดูผมเจอมังกรแล้ว เฮ้ยในที่สุดนะครับผมเจอมังกรแล้ว มายัดเลย ยัดเลยครับทีนี้อ่ะยัดเลยเจอแล้วใช่ไหม ตัวสีขาวนะคุณผู้ชมโอ้โหบินว่ะ บินเหินว่ะคุณโด ไอ้ไม่เห็นเลยแหลกแหลกเจ้าเจ้า เจ้าคอมกู คอมกูแหลกแหลกเป็นอะไรไม่ทรายหรือเปล่าเนี่ยโอ้ โอเคครับตัวนี้ครับนี่สตันแล้ว ผมต้องเปิดฮาคีบ่อยๆวะ ไม่งั้นผมตุย ไม่งั้นผมตุยนะครับตอนนี้ก็เลือดประมาณเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหเลือดเยอะนะผมขอใช้ไอ้เจ้าผลนี้แล้วกันครับไม่งั้นผมไม่มี damage ผมไม่ได้เลยเลย ถามว่าดาบนี้ดีไหมผมว่าน่าจะเอาไว้ พี วี พี น่าจะดีนะตีบงตีบอสใช้ผลดีกว่าสำหรับผมอะ ใช้ผลน่าจะคุ้มกว่านะครับ กระโดดเตะหัวเลยขี่เจ้าทะเล เออไม่ใช่ขี่มังกร นะครับผม ผมไม่รีบเลย โอเค มา ตัวที่สองนะครับผมเป็นมังกรเจ้าเล่ห์ เลือดอายรถเลือดอายรถ โอ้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 เต็มระเบิดโอ้ยแมประเบิดเลยทีนี้ แมประเบิดอ้ายเอ้ย โอ้ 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 ตายซะตายได้แล้วปิดด้วยดาบปิดด้วยดาบใหม่ปิดด้วยดาบใหม่ปิดด้วยดาบใหม่อย่าตาย ผมกลัวผมตายคนดู โอ้ยตายซะ เวลาคิดก็โอเค จะตายไหม อ้าว อ้าวแล้วกูตีตีมังกรตัวนี้เหรอ โอ้โหไม่ได้เลยเลยครับคนดูเกลือครับ ได้แต่เจมัญมณีนะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับผม Let's go เลย มาครับคนดูตอนนี้เนี่ยคือเจ้าทะเลใกล้จะเกิดแล้วครับผมเออเหลืออีกประมาณนี่ครับสิบเอ็ดวินาทีนะ มา ตัวนี้เราจะเจออะไรนะครับผม มังกรหรือดราก้อนหรือตัวใหม่นะ นี่เป็นไททันเอเลนก่อนนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมเกิดละ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้ผมอ่ะเดินไปเดินมาเว้ยแล้วก็แบบ เออมันมันไม่เจออ่ะเอาง่ายๆ คือไอ้ตัวที่แล้วนะผมเดินไปเดินมาแล้วแบบ เข็มทิศมันน้อยมากอ่ะผมก็เลยไม่เห็นตอนแรกตอนนี้เห็นละนะฮะ โอเค น่ามีแต่คนเดินทางไปฝั่งนู้นนะส่วนมากมันจะเกิดตรงเนี้ยคนดูครับร่องๆตรงเนี้ยนะ ผมจะมาดูว่ามันจะเกิดตรงนั้นตลอดหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยเนี่ยมันจะชอบเกิดแถวๆเนี้ยครับ ลองดูนะ โอเค let's go เฮ้ยเสียงไมค์ใครอ่ะ โอ้ โอเค ไปลุย เอ้าไม่เกิดอีกไม่เจอยังไม่เจอเหรอเฮ้ยทางนู้น นี่ไงมาแล้วครับผมเฮ้ย ว้าวคุณดู ดาบคู่นี่นะตัวไหนอ่ะ อ๋อมังกรดอบดาบคู่เหรอเอาอีกแล้วทำไมเจอมังกรง่ายจังอ่ะ ทำไมตัวเอ๊ะทำไมรหัสนี้ผมเจอมังกรบ่อยจังวะ โอ้โหเว้ย โอเค มา บอสตัวใหม่โดนขย่ำ นี่บอสตัวใหม่โดนขย่ำ ว้าวว้าวว้าว อุ้ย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 ใครไม่ได้อะไรอ่ะ ตายดิงี้ ผมไม่ได้เข้าเหรอ เออว่ะ ขอโทษด้วยผมเองที่ไม่ได้เข้านะครับ ก็ว่าทำไมไม่มีบนหัวขึ้น พอดีมึนๆหน่อยเพราะว่าผม รอเวลามันเกิดนะผมแล้วก็มันเกิดปุ๊บก็เลยมาอัดเลยนะไอ้น้อง โอ้ย จะตายว่ะ โอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นตัวเล็กก่อน แล้วก็ใช้เป็นด้านของดาบใหม่ครับตีไป อยู่ไกลๆเนาะเราอยู่ไกลๆก็ตีไป ไม่โดนด้วย ดาบใหม่นี้คือผมว่า skill เขาเรียกว่า skill อะไรอ่ะ อุ๊ย skill ที่มันเป็น skill Z ครับมันจะตีง่ายกว่านะผมว่า skill X นี่คือผมใช้แทบไม่ค่อยโดนเลยป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันไปกันใหม่นะครับแล้วก็ผมจะ save ไว้รอบนี้ มาครับผม ถึงแล้ว มาใช้ตัวยักษ์ตัวใหญ่เลยแล้วกันนะครับ ซัดมันไป มังกรตัวน้อยตีนไปครับไม่ ถ้าเกิดว่าได้ดาบใหม่นี่คือโหดเลยนะ น้องถ้าเกิดว่าได้จริงพี่ขอได้ไหมมัน trade ได้แบบว่าผมไม่รู้นะ ถ้าเกิดได้พี่ขอได้ไหมจริงๆเลย ไอ้ขอเหอะไอ้ดาบเนี่ย ดาบเคโทสเนี่ย คือผมชอบมากนะเคโทสเอาจริงๆแล้วแบบ King Legacy เอามาพอดีนะ แล้วผมก็เลยอยากจะเล่นมันโอ้ใครได้ดาบไหนคอมเมนต์กันมาด้วยละกันนะครับเด็กๆคนไหนนะใครอยากให้พี่เอารหัสน้องมารีวิวก็ได้นะทัก Discord ไอ้มาเลยนะครับผม โอเคเข้า Discord เกมของผมไปนะครับจะเจอ Discord ผมเลย โอเค มา โอเคเออมีคนท้วงถามนะเกี่ยวกับเกมผมนะอันนี้ผมก็ผมว่าพวกผมได้อัปเดตเลยฮาโลวีนแน่ๆนะ ก็เพราะว่ามันมีของใหม่มาด้วยนะครับผมน้องๆก็จะได้เล่นบึ้มบั้มซอมเบ้เนาะแต่ว่ามันจะหลังหลังฮาโลวีนเลยอะนะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะจ๊ะ ไปลุย ตีไปครับผมตีไม่โดนด้วยโอ้โหน้อยเกิน damage อะ damage น้อยเกิน ไอ้หนู นี่ไงกระโดดควบหัวเลยไม่โดนด้วย มาเดี๋ยวเรามาใช้เป็นด้านของดาบดีกว่า เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเป็นดาบหน่อย นี่ดาบก็แรงใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่แรงนะคุณผู้ชมครับสำหรับดาบใหม่ แรงนะ แต่ว่าผมใช้ skill ไม่ค่อยโดนเท่านั้นเอง แล้วก็บอสตัวนี้มันลอยด้วย ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ ดูมันทำบอสตัวนี้ โอ้ยถอยเลยถอยเลย โอเค ใช้พ้าต่อยมันใช้พ้าต่อยมัน ต้องกระโดดต่อยเลยนะมันบินได้ โอเค ดูดิโอ้โห กี่ damage อะคนดูสี่หมื่น damage อะ แรงนะเนี่ยผลพระตื่น ใช่ย่อยเลยครับ โหดมาก โอ้ นี่ผมต่อยอยู่คนเดียว คนอื่นตายหมดแล้ว แตกหมด โอ้ย มาผลรูมาละเปิดรูมาละ ผลรูมน่าจะโกงอยู่นะผมเห็นคนใช้มาตีเจ้าเยอะมากเนาะ เออ น่าจะโหดอ่ะ โอ้ย โหดเกิน โหดเกินไอ้น้อง นี่ไง นี่ไงนี่ไงโดนเพื่อนพี่ตีไปเดตอนนี้เลือดก็หนึ่งล้านกว่านะครับลดรัวๆนะ ลดรัวๆนะไม่ใช่ว่าไม่ลดนะ โอ้ย จมดินแล้วเหรอ จมดินแล้วเหรอไอ้น้องจมดินแล้วเหรอไอ้หนู อืมขย้ำขย้ำมัน กระโดดย่ำหัวอืมโอ้ไม่โดนด้วย อยู่ข้างหลังด้วยเออเว้ย ผมจะตายผมจะตายเฮ้ย โอ้พระเจ้าตายเลย มา มาแล้วไอ้น้องไททันมาแล้ว เหลือหกแสนนะครับเร็วมากเมื่อกี้ตอนผมตายล้านหนึ่ง หายไปเยอะเลย ตีไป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  โอเค โอเคโอเคขอนะได้นะ ไอ้ขอนะถ้าเกิดได้จริงๆอ่ะ ผม trade เลยแหละมัน trade ได้ปะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามัน trade ได้หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะได้นะ มา rate drop สุดโหด จะได้ไหมสำหรับดาบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดู พระเจ้ายากนะครับคนดู เอาละนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเป็นไงบ้างสำหรับดาบใหม่คนดูว่าโกงไหมหรือว่า พี วี พี ดี คอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะครับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งด้วยสำหรับในวันนี้นะครับผม ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครมีดาบไอเนี้ยเออเคโทสเนี่ยคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะหรือว่าส่งรหัสมาให้ผมหน่อยนะผมอยากรีวิวมากๆเลยเพราะว่าผมชอบเท่ดีนะครับโอเคบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชม